Ultraformer 3 เนี่ยครับเครื่องเหมือนกันแต่จริง ๆ แล้วข้างในไม่เหมือนกันนะครับ Ultraformer 3 ที่หลาย ๆ คนรู้จักคลินิกแทบจะทั่วประเทศเลยมีเจ้า Ultraformer 3 เป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยจริง ๆ แล้วเครื่องภายในมันต่างกันอยู่ครับ Ultraformer 3 นั้นมีตัว Top Version นะครับผมแล้วก็ตัว Lite Version ครับโดยทั้ง 2 ตัวเนี่ยต่างกันอยู่ที่ 2 หัวหลักนั่นก็คือหัว Cherry Pink แล้วก็หัว Gold ครับเจ้า 2 ตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรเมื่อเทียบกับตัว Lite Version นะครับตัว Cherry Pink นะครับซึ่งปล่อยพลังงานความลึก 2.0 มิลลิเมตรเนี่ยจะเป็นการปล่อยพลังงานแบบ Macro Focus Ultrasound ซึ่งมีขนาด dot ที่ใหญ่กว่าปกตินะครับซึ่งขนาด dot ที่ใหญ่กว่าปกติเนี่ยแหละครับผมจะเป็นตัวสร้างพลังงานในผิวชั้นต่างๆทำให้สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ รวมถึงในหัว 6 หรือว่าหัวโกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นหัวที่ลงลึกลงไปถึง 6 มิลลิเมตรแล้วก็สามารถไปทำลายหรือว่ายกกระชับในชั้นไขมัน ซึ่งอยู่ลึกกว่าปกติได้ครับในขณะที่ตัว Lite Version นะครับผมจะมีหัวเฉพาะตัว Micro Focus Ultrasound นั่นก็คือความลึก 1.5 มิลลิเมตร 3.0 มิลลิเมตรแล้วก็ 4.5 มิลลิเมตรซึ่งเน้นยกกระชับเฉพาะชั้น SMAS นั่นเองครับ ที่ Atier นะครับผมเราก็ใช้ Ultraformer 3 ตัวที่เป็นตัว Top Version ซึ่งมีทั้งหมด 5 หัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหัว 1.5 หัว 2.0 หัว 3.0 หัว 4.5 แล้วก็หัว 6.0 นะครับซึ่งทั้ง 5 หัวเนี่ยก็จะเก็บครบทุกปัญหาในชั้นผิวต่างๆนะครับในคนที่มีผิวบาง ในคนที่มีผิวค่อนข้างหนา มีคอลลาเจนน้อย มีคอลลาเจนมากนะครับรวมถึงชั้นไขมันส่วนเกินนะครับเราก็สามารถใช้ทั้ง 5 หัวนี้ในการเก็บปัญหาทุกชั้นผิวไม่ว่าคนไข้ที่จะมีปัญหาเรื่องของผิวบาง มีริ้วรอยชั้นตื้น รูขุมขนกว้าง รวมถึงคนที่มีปัญหาความหย่อนคล้อย และก็ไขมันส่วนเกินนั่นเองครับหมอก็อยากให้ทุกคนที่ตัดสินใจจะทำเจ้า Ultraformer 3 แล้วเนี่ยนะครับผมได้รับประสิทธิภาพสูงที่สุดในเครื่องที่มีคุณภาพสูงที่สุด แล้วก็มีหัวจำเพาะเจาะจงต่อทุกปัญหามากที่สุดในราคาที่เท่าๆกันนะครับ